หลวงพ่อครับคนที่เป็นเอดส์มาเนี่ยรับไหม
รับ
รับคนที่เป็น โรคไอ้นู่นไม้นี่มารับไหม
เผาทั้งนั้น
เผาทั้งนั้นทำไมหลวงพ่อไม่กลัว
ก็กลัวอะไร
เอาก็เป็นเอดส์มาเนี่ยเขาบอกมันร้ายแรง
เผาแล้วก็ตายหมด
อ๋อเผาแล้วมันก็ตายหมดไม่ว่าจะเชื้ออะไรก็ตาย
ใช่
จริงหรือเปล่าอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการเผาศพเนี่ยมันจริงหรือเปล่าการเผาแล้วเชื้อโรคที่มันไม่อยู่มันตายหมด
ทั้งจริงและไม่จริงครับ เนื่องจากว่าในข้อที่จริงก็คือว่าการเผาเนี่ยถ้าอุณหภูมิถึงนะฮะถึงที่กำหนดได้ แล้วก็มีเวลาเพียงพอที่จะเชื้อโรคจะสัมผัสกับไอ้ความร้อนเพียงพอเนี่ยถูกต้องมันตายแน่ๆแต่ถ้าอุณหภูมิต่ำครับถ้าอุณหภูมิถึง
ถ้าอุณหภูมิถึง
แต่ถ้าอุณหภูมิที่ใช้ในการเผาต่ำเกินไป แล้วเวลาที่ไอ้ตัวเชื้อโรคเนี่ยสัมผัสกับความร้อนต่ำเกินไปเนี่ยมันอาจจะไม่ตายก็ได้โดยเฉพาะพวกเชื้อราแบคทีเรียนะครับพวกนั้น
อ๋อเชื้อราและแบคทีเรียเนี่ยเชื้อราเนี่ยจะตายยากกว่า
เชื้อรา เชื้อราจะตายยากกว่า
ต้องอุณหภูมิเท่าไหร่ถึงจะตาย
ที่เขากำหนดกันไว้เนี่ยนะครับโดยทั่วไปพวกนี้จะตายที่ประมาณ 400 ขึ้นไปจะตาย
ประมาณ400ขึ้นไป
ครับผม 400 องศาซีครับผม
400 องศาเซลเซียส แล้วเตาเผาทั้งหลายที่เราเผากัน ยังเตาเผาแบบเก่าแบบเก่าคือแบบที่ผมถืออยู่ในมือนี้
ครับ
นี่คือแบบเก่าใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
วัดทั้งหลายเนี่ยก็มีปล่องอย่างเนี้ยแล้วก็มีที่ใส่ศพสองศพตรงนี้เผาแล้วก็จบกันก็คือว่าออกมาจากปล่องนี้อันนี้อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่
ครับ ใช่ครับ อุณหภูมิเนี่ยที่คนทั่วไปที่คิดว่าไอ้400ที่ผมพูดเนี่ยหมายถึงว่าตรงที่แถวแถวไฟนะถึงถูกต้อง แต่หลังจากที่เป็นแก๊สแล้วพาเชื้อโรคไปได้ส่วนหนึ่งที่อยู่บริเวณรอบๆเนี่ยมันไม่ถึงแล้ว
อ๋อ
ครับอันนี้คือปัญหาของเตาเผาแบบเก่า
ตกลง เตาเผาแบบนี้อาจจะมีปัญหาอย่างนั้นอยู่บ้าง
อาจจะมีก็ได้
เพราะว่าเชื้อโรคบางทีโดนไอ้ส่วนที่เกิน 400แต่มีบางส่วนที่อุณหภูมิอาจจะยังไม่ถึง
บางส่วนไม่เหรอ ใช่ครับใช่ครับ
400 ก็เลยหลุดไปบ้างได้บ้าง
ใช่ครับใช่
อ๋อ เอ๊ะแต่คนเขาฝังเนี่ยไม่ยิ่งหนักใหญ่เลยบางคนเขานิยมวัฒนธรรมฝังเลยไม่มีการเผาเนี่ยเชื้อโรคมันยิ่งไม่ไปไหนหรือเปล่า
ถ้ามันอยู่ในพื้นดินถึงระยะเวลาหนึ่งมันก็ต้องตายไปเองนะครับเมื่ออาหารหมดเชื้อโรคบางตัวเนี่ยต้องอาศัย จริงๆผมไม่ใช่หมอนะครับผมเป็นวิศวกรนะครับนี่คือคุยกับหมอมาอีกทีหนึ่งนะครับออกตัวไว้ก่อนนะครับ
ครับครับครับ <laughs> ครับ
เชื้อโรคเนี่ยบางตัวนี่มันต้องอาศัยคนที่ยังมีชีวิตอยู่ถึงจะมีชีวิตอยู่ได้ ถ้าคนที่เสียชีวิตไปแล้วมันก็มีชีวิตอยู่ไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
มันต้องอาศัยระยะเวลาไม่นานนักมันก็จะตายไปด้วย